เดินทางมาฮอดธาตุโพ่นเป็นที่เรียบร้อย กำลังเข้าไป
บดไม่โมก โมกมึงเนี่ย
เฮ้บรรยากาศ หน้าวัด ร้านขายของ ขายอาหารกับข้าว บรรยากาศธาตุโพ่น เชื่อธาตุดิเชื่อ
ชิมจ้าชิมจ้า โมกแล้วก็ปิ้นเป็นตัวใหญ่
นี่ เข้าไปบ้าก่อนบ้าเอาลิโว
มา โอ้ยโว้เฮาก้อนอะไร
ผมอยากได้ลิโว
เราก็วัดไม่ได้แล้ว วันนั้นก็วัดไม่ได้
นะซื้อดอกไม้มาไว้ ไว้ขอพร พระธาตุโพ่น ก่อนอื่นซื้อดอกไม้ก่อน <coughs> บูชาเท่าไหรครับยาย
อืม
จักพัน
ห้าพัน
ห้าพัน เอาสองอันเอา
ห้าพัน
เลย
นี่ด้วยค่ะเป็นใหญ่ เป็นใหญ่เท่าไหร่
ใช่
ผู้ใหญ่สิบผู้ใหญ่สิบ
ต้นน้อยก็คือกันฮะละ
ตัวน้อยก็คือกันนั่นแหละผู้น้อย
จ่าย
ห้าพัน
นี่ เลยเอาต้นนี้ป่าวะ
ผู้ไม่ห้าพัน
ต้นนี้ป่าวะ
เอาห้าพัน
อันนี้แหละดอกสวยดี
ดอกไม้ นี่นะเอาลูกใส่ก็ได้
สาม
สามคู่
สามคู่ชิมห้าพันจากบูชาดอกไม้เรียบร้อยเข้าไปขอพร
ทางหน้าพี่พี่พี่ปูมาพี่
อืม
มาถ่ายรูปป่ะเราถ่ายได้เราน่ะ
ว้าว
อันนี้แม่ มาถ่ายรูปตอนซื้อดอกไม้ไหม อืม ถ่ายบ่เรายังถ่ายเลย ถ่ายเดียวเราถ่ายเดียวยืนอยู่ใน ถ่ายบ่
เพราะว่า
เอาลงมาสิ
มึงบ้าบ่ มึงบ้าแล้ว
มามามา
บ้าอันนี้
แม่จะถ่ายบ่แม่
แป๊บนึงกี้แป๊บนึง มาขับไปเลย
ใส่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  แม่จุดให้แม่สิไปจุดให้นะ
เข้ามาถึงวิธีเรียบร้อย
อันนี้แม่สองอันเนาะถ่ายให้แน่ ผู้บ่าวยืนทางหลังเนี่ยบ่ถ่ายบ่ยืนทางหลังผู้สาวเนี่ย นั่งถ่ายอยู่